สวัสดีค่ะกวางและรายการลาบ11วันนี้จะพาท่านผู้ชมไปชิมช็อปชิลที่ไหนกันนั้นลองชูได้เลยค่ะเดี๋ยวเรากำลังจะพาท่านไปดูในบริเวณภายในวัดนะคะว่าแต่ละที่เนี่ยเขามีอะไรบ้างเขามีนิทรรศการมีหลายแบบน่าสนใจมากเลยค่ะตามมาเลยนะคะ You just put your lips together and you come real close. Can you blow my whistle, baby? Whistle, baby. Here we go. <coughs> <coughs> I'm betting you like Deep And I'm betting you love. Love the girls and stroke your look. So we left in my Who When the hell them pay the road wider? There's only one blow and one rider. I'm a damn chain, order more champagne, pull a damn hamstring, tryna put it on ya. Let your lips spin back around, come Slow it down, baby, take a look. Can you blow my whistle, baby, whistle, baby. Let me know, girl, I'm gonna show you how to do it, and we start real slow. You just put your lips together. เปลาปักเทียนนะคะให้ปักเทียนเป็นคู่นะคะ I'ma lay back, don't stop it Cause I love it now you drop it, drop i สวยวนนี้จะให้พี่ทําเค็ดสําหรับนำเงินโววยเข้าในกระเป๋าเรานะคะอันนี้เรากําลังจะทาเคล็ดเพื่อเขาบอกว่าไหว้เทพเจ้าอันนี้ใขสิงเอยใช่ไหมคะหลังจากไหว้เทพเจ้าเสร็จเราจะทําพิธีโกยเงินใส่กระเป๋าอันนี้เป็นเค็ดแล้วก็เป็นหกเป็นเครทหงจุ้ยใช่ไหมพี่บอกขอขอขึ้นขออนุญาตน,นะคะขอขึ้นไปนะคะค่ะ ในท้องมังกรในท้องมังกรถ้าเกิดเราลูกนี้ก็ถือว่าเป็นเป็นความมั่งคั่งร่ำรวยเงินทองไหลมาเทมาโยใส่กระเ๋ทำให้เรามีมั่งคั่งนะคะก้อนเงินก้อนทองก็ทําให้เรามีเงินมีทองขอต้องขอท่านนะคะโดยใส่กระเป๋าอันนี้ยศทาบรรดาศักดิ์นะคะยศทาบรรดาศักดิ์วาสนาบารมี ขอเลยขอเลยร <c oughs> วยค่ะนี่คือีอันนี้เป็นของใช้สวยใช่ไหม Can't even just smile. You know, if I can make it through, then you can too. Yep, yep, I'm good, focused like always. Feel like I've been hit, hit, hit by ten brick walls. Some people like you just sit, sit around and wait for you to fall. Then bounce back way quicker than you fell down. Huh? Laugh in their face like what? See, nothing can break me. No, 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 no. listen. If you gotta think twice about life, something really ain't right. You don't need no help. You could be better all by yourself. Mm -hmm. You could be better all by yourself. Mm -hmm. You can be better all by yourself. Yeah. You could be better all by yourself. Mm -hmm. Hold so in your face like what? See, nothing can break me. No, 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 no. Listen, if you gotta think twice about life, something really ain't right. You don't need no help. You can be better all by yourself. You can be better all by yourself. You can be better all by yourself. Yeah. You can be better all by yourself. แนะนำตัวเองหน่อยค่ะชื่อจริงชื่อเล่นค่ะชื่อจริงด้วยชื่อเล่นด้วยจริงนะคะชื่อชื่อชายาปุญญาสิทธิค่ะหรือว่าที่น้องๆเขาไปเรียกกันว่าพี่ชายค่ะอยู่ที่วัดเยนนาวานะคะช่วยงานที่ตรงพระแม่เจ้าที่เป็นหยกขาวนะคะพระแม่หยกขาวแล้วองค์ใสชิ้นี้แล้วตรงให้สวยเจอนะคะที่วัดยนนาวาร์ได้เลยนะคะแนะนําแนะนําดีมากแล้วทุกอย่างที่พี่ ข็แนะนํานะคะเกี่ยวกับเรื่องเรื่องความโชคลาภร่ารวยนี่น่าคุยกับพี่เขาทุกวันเลยค่ะมีโอกาสเชิญนะคะที่วาตานาวาแล้วมาพบพี่ฉัตรนะคะขอบคุณมากค่ะพี่ขอบคุณค่ะหลังจากที่เรานวัตสการเจ้าแม่กลอิอิมนะคะใช้สิงเอียแล้วก็ใช้สิงเอียเสร็จแล้วนะคะเรากาลังพามาท่านท่านมาอยู่ที่อาคารเกษดาบดินนะคะภายในอาคารนี้นะคะ จะมีะมีงานแสดงพระบรมสารีริกธาตุจาก3ประเทศนะคะจีนจากจีนจากพม่าและจากทิเบตน,นะคะและยังเป็นอ,อาจารย์เกจิวิปัสนาทั้งหลายที่จะมาอยู่ในนี้รวมทั้งในนี้มีมัก,กระีผลด้วยค่ะมัก,กระีผลเป็นยังไงเชิญชมข้างในก่อนนะคะตามเข้ามาค่ะ แนะนว่าต้องถามเพราะมันเยอะแยะเหลือเกินที่นี่พวกดีแลชที่คุณแม่จันหรือเราไปตามหาคุณแม่จันดีกว่าเพื <Like S 1> ่อจะได้ข้อมูลเ <a girl. S 1> พิ่มเติมจะได้รายละเอียดมากขึ้นนะคะเชิญค่ะสวัสดีค่ะคุณแม่จันคุณแม่จันแล้วเป่าคะ ต้องขอต้องขอเรียกต้องอขออนุญาตเรียกคุณแม่นะคะเพราะเห็นทุกท่านที่นี่เขาเรียกว่าคุณแม่จันคุณแม่จันคือคุณสุจัญญาพาพักชนิดกุลค่ะ